เนี่ยเห็นไหมยังดิบอยู่เลย ไก่บ้านไปลวน นะ อย่างนี้ได้แล้วนะท่านผู้ชม
กะทิ100%ตราอร่อยดี การันตีคุณภาพกว่า 70 ประเทศ อร่อยดีทั่วไทย อร่อยไกลทั่วโลก
ทำให้ดูเลยก็แล้วกันใจใช่ไหมโอเคนะ อาหารโบราณอีกแล้ว แกงไก่บ้านกับกล้วยดิบ นะครับ ก็ เป็นอะไรที่ ไม่ค่อยมีขายมั้ง ใช่ไหมครับ แล้วความจริงแล้วผมคิดว่านี่มันเป็นเกือบจะเป็นอาหารปักใต้ไม่ใช่อาหารภาคกลาง แต่พอกล้วยดิบเมื่อสมัยก่อนนะเขาใช้เยอะ สิ่งแรกเลยเนี่ยกล้วยเนี่ย ต้องเอาไปนึ่งก่อนนะครับ ให้สุก แล้วเสร็จแล้วก็มันก็จะออกมาดำๆอย่างเงี้ย แล้วเดี๋ยวผมต้องขอ ตัดมันก่อน หั่นไม่ใช่ตัด โอ้คุณหมึกแดงต้องผ่าครึ่ง เนี่ยเห็นไหมยังดิบอยู่เลย เห็นป่ะ เนี่ยยังดิบอยู่เลย แล้วก็หั่นต้องคว่ำนะ หั่นง่ายกว่า มันก็จะมันๆน่ะ มันเหมือนกินแป้ง ผมขอนี้นะครับ ใส่เข้าไปในนี้ เอาละครับ โอเค เริ่มเลยนะครับ จุดไฟแล้วก็ อย่าใช้ไฟแรงนักนะ หม้อนี้เป็นหม้อหัวมะลาย แต่ว่าก้นไม่หนานะครับ เป็นก้นบางนะครับ รำข้าวใส่เข้าไปนิดนึง เครื่องแกงใส่เข้าไป มันละเลงไม่ได้มันเป็นก้อน ก็เอาหัวกะทิใส่เข้าไปนิดนึง นะครับ เนี่ย ละเลงเห็นไหม พอละเลงได้เนี่ยมันก็จะ ผัดได้แล้วทำให้เครื่องแกงมันสุก ถ้าเครื่องแกงไม่สุกแล้วเราทำแกงเนี่ยนะโดยเฉพาะแกงกะทิ มันบูดได้ง่ายถ้าเครื่องแกงไม่สุกนะครับ เอาล่ะท่านผู้ชม นี่สุกแล้วท่านผู้ชมดูสีสิครับ จากตรงนี้กับตรงนี้มันคนละสีกันเลยนะ เอาละตอนนี้สุกแล้วท่านผู้ชมเร่งไฟนะครับ เร่งไฟ แล้วเอา ไก่บ้านไปลวน นะนี่ทั้งกระดูกเลยนะ คนโบราณเมื่อสมัยก่อนเนี่ย เขาไม่เอาแต่เนื้อนะเขาต้องใช้กระดูกด้วย แล้วก็เร่งไฟหน่อยแล้วก็ ลวน ให้มันเห็นไหมเนี่ยมันชักเริ่มจะติดต้องหรี่ไฟนิดนึง เนี่ยเอาไปลวน ให้ผิวข้างนอกอ่ะมันสุกความชุ่มชื้นจะได้ยังอยู่ ในชิ้น ของไก่บ้านเพราะไก่บ้านนี่แห้งเร็วเนาะ อย่างนี้ได้แล้วนะท่านผู้ชม เสร็จแล้วก็เอากะทิ ขอเขย่าก่อน นะ ตอนนี้ คน ให้ทั่ว ให้กะทิและเครื่องแกงอ่ะมันผสมกัน ได้ไม่ไหม้ที่ก้นขูดก้นให้เรียบร้อย แล้วตอนนี้ก็เร่งไฟได้แล้ว เราต้องให้เดือดเลยพอเดือด พร่านละ ตอนนี้เหรอ ผมก็ เอา นี่นะ กล้วยดิบใส่เข้าไป ใส่ใบมะดันเข้าไปนะครับ หรี่ไฟนะครับแล้วตอนนี้ ท่านผู้ชมก็ เอา น้ำตาล ใส่เข้าไปก่อน มันจะต้องเค็ม หวานแล้วก็เปรี้ยวได้แล้วตอนนี้ท่านผู้ชมก็ฉีกใบมะกรูด ใส่เข้าไปในนี้ ต้องฉีกนะ ห้ามตัด แล้วก็ใส่ พริก เข้าไป เป็นอันว่าท่านผู้ชม จบ เสร็จแล้วนะครับ แต่ถ้าคนที่รู้จักพ่อหรืออะไรต่างๆตั้งแต่สมัยโบราณนะมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยอารมณ์ดีสัปดน ขี้เล่น